ติการขวัญทองเย็นค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องไอซ์ค่ะ วันนี้หนูและเพื่อนเพื่อนๆจะมาแสดงภาษาจีนค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
เปิดได้เลยค่ะครูพิบัติ คุณครูประจำชั้นช่วยควบคุมแผ่นซีดีของตัวเองด้วยนะคะ ว่าเปิดเพลงที่เท่าไหร่ นะคะ นางรำพร้อมแล้ว นะคะซ้อมกี่วันแล้วครับ ดูท่าทางแล้วก็ฟังเพลงตัวเองเลยนะคะ